อีทำอะไรพี่อ่ะอี
พี่
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยรัน
อะ
พี่
รันอีทำอะไรพี่ไม่รู้อ่ะ
อะไรพี่ อะไรอ่ะ
เออ อีกออกไปมึงออกไปออกไป
พี่หนูออกไปไม่ได้พี่หนูติด
พี่ก็ติดเหมือนกันแล้ว Mister Brother stuck ออกไปออกไปจากบ้านกูเลยออกไป
อยู่ตรงนี้อ้ายพี่รันไปไหน
อารันเฮ้ยรันมันหนีเลยอ่ะ
พี่รัน
ช่วยล้างลูกตารันที มองหาร้านเติมเกมอยู่กันเหรอ รันขอแนะนำ Richman Shop เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Identity V บนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก1แพ็คแถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมได้ทั้งบนเว็บไซต์และไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น เขาไม่ค่อยรู้หรอกว่าเราดองคลิปเอาไว้ <laughs> มันจะมีใครรู้กันได้มากับสุดหล่อหน้ามนต์คนสนทานพี่อันวาเฮอร์มิสโปโรฮีตด่านหน้าหมีมากค่ะทุกคน มาอยู่ในด่านนี้ก็ดูสิว่าเราจะได้เจอใครเป็นพิเศษหรือเปล่าที่จะเป็นคนแรกในดวงใจของเรานะคะอาตาเอ๋เอ้ยอ้าวไกลๆนั้นเห็นโอ้ยชายกระโปรงนี่ฟูฟ่องมาเชียร์แหมไหนดูซิว่าเสื้อคลุมของทนน่ะเป็นยังไงเอ้ยแตะแล้วคนนึงเอาออกก่อนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คุณที่มีตราขึ้นมาแต่ผมก็ขอไล่คุณสักนิดนึงเหมือนข้างบนมีใครหรือเปล่าอาจจะคิดไปเอง แต่คิดอีกทีก็ไปดูสักหน่อยละกันว่าเป็นใครหัวโผล่มาตรงนั้นแล้วอ้าวแม่สาวน้อยศัตรูโดยธรรมชาติของผมเหมือนนี่อะไรได้ยาหยีจะไปไหนน่ะโดดลงมาไทยกระบอก20กล่องก็ไม่หายเล่นแถวนี้ไม่ค่อยดีนะห้องวีนะ บอกเลยว่าตีนะครับตีนะผมขอยัดงานตีแต่หน้าปากซอยไม่ได้โอ้ยอย่าพับไม้แบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่บอกเลยว่าไล่ช้าแบบนี้มีลูกศิษย์อยู่ด้วยนี่คือใช้เวลานานสักพักเลยโอ้คุณหมอตรงนี้ไม่ค่อยดีมั้งคุณจะโดนดักไม้อย่างนี้แหละ <laughs> ไหนดูซิจะฉีกไปทางไหนคุณจะฮิวตัวเองหรือเปล่าผมมีบลิงแล้วนะ คุณไม่ได้แชร์แผลกับใครขออนุญาตเอาหน้าซุก เอาหน้าซุกเอาละอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้โหมีนกขุนทองเจ้าคุณปู่นกฮูกบอกเลยว่านกฮูกตีดังเพี้ยแผลหายก็จริงนะแต่มันยังได้อยู่อาจจะไล่ช้าหน่อยแต่ไม่เป็นไรขอสักพัวขอสักพัว เอาล่ะเรามาไล่เขากันต่อ ฉีกไปตรงนั้นมีคนปั่นไปนะเหมือนจะไม่มีอะฉีกตามเขาไปก่อน มีบลิงอยู่ยังไงเราก็ได้แผลไวแน่นอนยกเว้นเราจะบิงพลาดซึ่งเราไม่เคยพลาดอยู่แล้วไหนดูซิว่า พังไม้แหละเราต้องเป็นผู้ดีเนี่ยการก้าวขายาวๆเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมคุณหมอมาไหมผมตีดีกว่า ทุกคนไม่เคยเห็นอะไรทั้งนั้นเข้าใจไหมล้างสมองซะโอเคเดี๋ยวเราเชื่อมเพื่อนใหม่เพื่อนอะไรเครื่องใหม่ก่อนดีกว่านะครับ ต้องดูก่อนว่าใครจะมาช่วยนะอันนี้ น่าจะเป็นเสียไหมเอมบัมเมอร์ ได้หมดวางอ้าวแต่เอมบัมเมอร์แตะเครื่องไกลๆน่าจะมีอยู่ ตรงเครื่องตรงบ้านเล็ก ตรงนั้นมันสั่นคิดว่ารันคิดว่าน่าจะเป็นเสียมาช่วยค่ะเพราะเขาไม่มี เรียกว่าอะไรนะ ใช่ไหมไฟฟ้าสถิตขั้วโลกหมีขั้วโลกโอเคเขาไม่มีขั้วนะคะหูขึ้นอย่างนี้สักคนไหนคนเลี้ยงนกครับอยู่ไหนครับผมหาคุณอยู่อ้าวคนเลี้ยงนกผมเจอคุณตบคนเลี้ยงนกไปหนึ่งทีไหนครับคุณหมอคุณจะหนีผมไปไหนอันนี้ไม่ได้หรอกนะผมจะแปะคุณไว้แบบนี้ แปะตรงนี้ไม่ต้องเล่นไม้นี้ใครเขาเล่นไม้อย่ามารองผมคุณเสียอย่าเอาบังบล็อกไป body block body block รู้สึกว่าเหมือนบทบาทพวกคุณสองคนเนี่ยสลับกันนะคุณต้องเป็นคนบังคุณหมอนะคะไม่ใช่หมอให้บังคุณแม่ เหลืออีกสองคนใครจะช่วยหรือนายจะปั่นเครื่องตรงนี้เลยล่ะอย่ามาส่องนกฉันนะฉันไม่ยอมให้นายเนี่ยได้นกตัวจากตัวฉันไปหรอก เชื่อมดีไหมนะเขาจะเปลี่ยนขั้วไม่ได้ ถอนดีไหมนะถอนดีกว่า มีใครมากล้าปั่นเครื่องใกล้ๆอ่ะ สวัสดีครับลูกศิษย์ ลูก้าจูมาฮะช็อกโกลูไม่เจอกันทั้งเกมเลยมาเจอกันตรงนี้ขอสักหน่อยไฟวิวเอฟเฟกต์ซะด้วยแต่ไม่ได้ไม่ได้ มาขอไม่ต้องบล็อกไม่ต้องช็อตด้วยไม่ต้องมาจึกมาจักอย่ามาวิ่งแถวนี้ได้ไหมสนามโอ้ยเป็นหนุ่มฮอตโดนช็อตโดนช็อตแม่อยากให้อาจารย์ dance ก็ไม่บอกอุ้มก่อนค่ะ อย่านะอย่านะเสียส่องไม่หยุดเลยเนี่ยอันนี้เขาเลยที่มาของคำว่าผู้เสือกรู้ที่แท้ทรู <laughs> มาที่มา ลูกศิษย์จ๋า come on baby baby come on อ่ะเรียบร้อยตีละพี ตรงนั้นก็เรียกลงเยอะเลยนะเนี่ยช่วงท้ายเกมนี่คงน่าลำบากใจน่าดูเพราะเหลือ2เครื่องแล้ว เอาละลูก้า เข้าไม้ไปสิเข้าไม้หรือเปล่ามีใครปั่นตรงนี้ไหมไม้ ไม่สิ ทีนี้เหลือคนไม่เจ็บก็จะเป็นแค่บาร์เมอร์แต่ลูก้ากลับมาที่ก่อนไล่มาตั้งแต่หน้าปากซอยใส่ขั้วสีฟ้ากันไปหมีขั้วโลกสีแดงอัตตาเอโอ้โหก็ยังจะได้นกอีกตัวอ่ะเราก็กลายเป็นคนที่ใจเย็นซะด้วยทางไม้ดีกว่า เชื่อมเครื่องเลยละกันเขาจะได้ติดขั้วนะคะมีคนปั่นคนเดียวส่วนเซียไม่ได้ปั่น สักหน่อย ก็เหลือแค่เขาที่ต้องมาช่วยป่ะ เหลือแค่ช่างแต่งศพ ที่ต้องมาช่วยเหลือเย้ยเซียแตะเครื่องแล้วเอาเปลี่ยนขั้วหนีเลยโอเคเขาวางแผนมาเป็นอย่างดิบดีนั้นอยู่ตรงนั้นเองนั้นเลย เอาออกดีไหมนะ ลังเลอะไรล่ะแล้วก็เอาออกเลยละกัน หันซ้ายและขวาหันซ้ายและขวาด่านเป็นใจเป็นใจด้วยนะด่านอย่างกว้างเลย มิทำไมเราไม่ได้ด่านดีๆกับเขาบ้างอยากได้ด่านโรงงานผลิตอาวุธอะไรอย่างเงี้ยเอา มีโรงนี่มีโรงอย่างนี้แสดงว่า ในเครื่องเตรียมนั่นไงเครื่องเตรียมไม่ต้องมีบลิงคือลงเลยไหมครับลงเลยเปล่าลงปุ๊บอย่างนี้ได้เวลาคาถาวาร์ป วาร์ปอย่างไรวาร์ปด้วยการขึ้นแบบนี้นี่แล้วประตูมันอยู่ตรงนี้ไงเห็นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าไปอยู่แถวนี้ก็ไปช่วยลูกาจูเลยเสีย มือมันยาวคาถามันดีติดครัวด้วยเชื่อมประตูเลยถ้าเขาขึ้นเมื่อไหร่นะแสดงว่าเขาไปประตูอะ แต่ถ้าไม่ขึ้นอันนี้ไปช่วยลูก้าชัวร์อุ้มก่อน วางพี่ชายคนนี้ก่อนน่าพลังแห่งมิตรภาพนี่มันคือเวทมนต์จริงๆ ไปวางครับลูกชาย อยู่ตรงนี้นะคะคนฟาร์มนก ฟาร์มนกมาเยอะแล้วไปตรงนู้นดีกว่า เห็นขวานั่นไงอ้าวเฮ้ยพาคุมสะบัดพลิ้วขนาดนั้น บัดดีครับขออนุญาตหน่อยนะครับพอดีว่าจ่ายค่าลูกชิ้นหรือยังลูกชิ้นปิ้งป้าแฉ่มตรงนั้นน่ะเหมือนจะยังไม่จ่ายนะเรา จะหลบพั่วหลบซ้ายแดนซ์หลบขวาหลบทันหรือเปล่าลูก้าแตะประตูลูก้าแตะประตูไม่นะเดี๋ยวเอาพี่ชายคนนี้ก่อนพี่ชายคนนี้มานี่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 ก่อนรีบตีให้ล้มตีให้ล้มแล้วอุ้มเลยเก้าอี้อยู่ด้านล่างแต่ไม่มีขอบเกลียวเคี้ยวโปเต้ตรงนี้ให้ล้มขอบนี้แหละลงลูก้าประตูมันเปิดช้าจาก19วิมันจะเท่าไหร่นะจำไม่ได้เหมือนกันถ้าเชื่อมประตูมันจะส่งไปขั้วไปตรงนู้นด้วยเราก็เลยต้องพุ่งพุ่งหนอยุบหนอแข่งกับเวลาเราจะให้ลูกศิษย์คนนี้หนีไม่ได้เราจะให้ลูกศิษย์คนนี้หนีไม่ได้ ประตูต้องเป็นประตูยิงสกัดก็ยิงไปไหนไม่รู้แต่ไม่รู้อีกอันหนึ่งมีหนึ่งประตูเปิดประตูเปิดแล้วอย่าชนอย่าชน stun stun มานี่เลยขอตีอีกทีนึงโอ้โหอะไรมันจะโชคดีขนาดนี้บอกเลยว่าโลกกันไปหมดแล้วท่านผู้ชมเอาคนนี้ไปวางเลยเด็กเกเรนี่มาเจอท้ายเกมเนี่ยเจอทั้งเกมกับท้ายเกมเนี่ยคนนี้บอกเลยว่าดวงมันแข็งอะแข็งอย่างนี้ก็ไปวางก่อนตามเพื่อนๆไปโอ้โห ถ้ารันจะโชคดีขนาดนี้นะคนรันเอาดวงรันไปเสี่ยงกิจกรรมได้ของดีกว่านั่นก็คือ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้รันด้วยนะคะ